ขอต้อนรับเข้าสู่มินิเกมผู้เล่นหมายเลขแปด สีส้มเข้าสู่เกม
เกมอะไรอ่ะ
ตักจี เลือกมาหนึ่งอันนะครับจะเลือกสีอะไร วิธีการเล่นก็คือ
เล่นยังไง
จะต้องปาให้อีกอันหนึ่งอีกสีหนึ่งเนี่ยพลิก พลิกจากด้านนี้ให้เป็นแบบนี้ โอเคพร้อมไหมผู้เล่นจะเลือก
ปาด้านไหนด้านนี้หรือว่าแบบนี้
ปาด้านไหนก็ได้ให้ไออันที่ถูกปาเนี่ยมันพลิกกลับเป็นอย่างนี้ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วโอเคไปไปปาข้างล่างกันเลยกติกาก็คือจะต้องปาให้พลิกไปอีกด้านหนึ่งอ่าให้พลิกไปเป็นด้านหลังใช่โอเคนะให้โอกาสแค่สิบครั้งเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย ป๊าบโอ้โห ป๊าบโอ้โหฟลุกหรือเปล่าเนี่ย นี่มันแค่ครั้งแรกเองนะคะ โอ้ยตายกันเลยทีนี้คนอื่นไม่ต้องเล่นแล้วค่ะนี่ครั้งแรกก็ได้เลยโอ้โอเคผ่านค่ะ น่าจะเสี่ยงดูนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมัน
วัดใจกันไหมของหนูเลือกอันหนึ่งฟ้าเลือกอันหนึ่งว่าใครจะใครจะโดนให้หนูเลือกก่อนนะ
ไม่เอา ไม่เอา
นี่มันมีสองรูนี้เอาเลือกกันเลย
อืมก็ได้
กติกาต้องเสียบให้หมดหนูเลือกอันไหน ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาอะไรมาเล่นอีกแล้วคะลูก
โจรสลัดต้องต้องเอาไม้ทิ่มเข้าไปในนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าทิ่มเราอันนี้มันเด้งขึ้นมาจะแพ้แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเปลี่ยนกฎเองนะให้เป็น
โดนสลัด อ๋อ โอเค เป็นอะไรดี
อันเนี้ยถ้าหนูเสียบถูกไม้ละยี่สิบบาทต้องให้หนู
เอางี้แล้วกันถ้าหนูเสียบแล้วมันไม่เด้งออกมาอ่า
ยี่สิบบาท
ได้สิบบาทได้
ทำไมแค่สิบบาทเองอ่ะ
สิบบาทก็พอแล้วเพราะมันมีตั้งเยอะอยู่นี่นะมีตั้งเยอะอยู่โอเคนะแต่ถ้าถ้าเด้งปุ๊บก็คืออดหมดเลยนะถ้าหนูยังเล่นต่อโอเคไหม
โอเค
ถ้าหนูอยากจะเล่นต่อก็คือถ้ามันเด้งคืออดหมดเลยนะโอเคอ่าอันนี้โอเคจะเล่นต่อไหม
เล่นแบบ
เล่นต่ออ่ะเสียบไปเลย อ่าถ้าเด้งแล้วหนูเล่นต่อคืออดหมดเลยนะที่เสียบได้นะโอเคโอ้ได้ไปตั้งสามแล้ว
ยี่สิบ
สี่แล้วอุ้ย อุ้ยถ้าเด้งก็คืออดเลยนะหนูจะหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้นะ โอ้ยได้ตั้งเยอะแล้วหยุดหยุดดีไหม
ไม่หยุด
แต่โลภมากเหรอโลภมากระวังโจรสลัดมันกระเด้งออกมานะ แล้วที่เสียบไปอดหมดเลยนั่น เฮ้ยตั้งหลายอันแล้วลูกเอาอีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยวถ้าได้กระเด้งที่เสียบไปก็คืออดหมดเลยนะ นี่ได้ตั้งหลายสิบบาทแล้วนะ
มีข้างล่างอีกอ่ะ
โอ้ยข้างล่างก็มีเอาอีกเหรอ อุ้ย จะโลภมากเหรอ โลภมากระวังอดนะ อืมเดี๋ยวก็กลายเป็นโลภมากลาภหายนะรับเลือดนะทีนี้นะโจรสลัดบอกโดนแทงนะถ้าโจรสลัดกระเด้งเมื่อไหร่ก็คือ game over เลยนะ อดเลยนะโอ้ยเสียบไปหมดเลยลูก เฮ้ย เฮ้ย เนาะ เฮ้ย
แค่นี้ก่อนดีกว่ากลัว
ฮะนี่ตรงนี้มีอีกสองรูตรงไหน เฮ้ย
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนโอ้ยทำไมมัน
แค่ก่อนไม่หมดแล้ว
ไม้หมดแล้วรู้จะดึงออกมาเสียบอีกไหม
ไม่เอาแล้วกลัว
นี่มีสองรูจะเสี่ยงไหมเสี่ยงสักรูหนึ่งไหม
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวหมดอดหมด
น่าจะเสี่ยงดูนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมัน
วัดใจกันไหมของหนูเลือกอันหนึ่งฟ้าเลือกอันหนึ่งว่าใครจะใครจะโดนให้หนูเลือกก่อนนะ
ไม่เอา ไม่เอา
นี่มันมีสองรูนี้เอาเลือกกันเลย
อืมก็ได้
กติกาต้องเสียบให้หมดหนูเลือกอันไหน เอาหนูขี้โกงหนูเปลี่ยนรู
อันนี้
และอันนั้นก็คือของป้าเหรอ
ใช่
โอเคไหนเสียบให้ป้าดูสิ
นี่ของบ้านนะ
โอเค เอ้าไม่มีอันไหนโดนเลยจนสลัดรอดเหรอ อุ้ย โอ้ย โอ้ย โจรสลัดกระเด้งเลย
เสียบของป้าอีกที
ของใครลูก
ของป้า
ของหนูไหมล่ะนั้น
ไม่เมื่อกี้หนูเสียบอย่างนี้แล้วหนูเสียบไม่ดีแล้วหนูก็เสียบอีกทีนึง
โอ้ย โอเคเราต้องเอาดาบออกก่อนแล้วถึงจะตั้งโจรสลัดได้
อันนี้ของป้าแพ้ไปหนึ่งอันไม่นี่ยังไงก็ยังเป็นไม้ของหนูอยู่หนึ่งสองสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
โอเค อ่า
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยใช่ไหม
ใช่
สองร้อยสองร้อยสิบ สองสองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ
อ่าโอเคโอเคได้เดี๋ยวค่อยโอนให้นะคะอืม
ป๊าป๊าดูสิ
อะไรอีกแล้วคะลูก
นี่เป็นกระปุกออมสินเนี่ยไว้ใส่เงิน
หยอดเหรียญเหรอ
ใช่
อ่ามันเด็กเขาให้เหรอ
ใช่สิเป็นรูปเด็กเลย
เออทำไมมันน่ารักจังเลยมันเหมือนมันเป็นรูปไข่เลยนะ
นี่รู้สึกรักมากเลยนี่
ใช่
นี่ข้างหลังก็จะเป็น้ลายออมสิน
โอ ของเจ๊ๆในงานด้วยใช่ไหม
ไปฝากตังค์มาด้วย
เออต้องฝากตังค์สะสมไว้นะโอเคเอ้า
ยุ ยุ
เฮ้ย
เต้นตึ้ง
เอ้า ทำไมมันไม่ล้มอ่ะลูก
มันคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นตุ๊กตาลมลุกที่หยอดเหรียญได้
เออมันกระเด้งขึ้นมาได้ใช่ไหมถ้ามันนอนอยู่ปุ๊บมันกระเด้งเลยไหมอุ้ยเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็กลับมายืนตรงเหมือนเดิมเป็นตุ๊กตาล้มลุกออมสินเนี่ยไว้ไว้หยอดเหรียญนะสะสมตังค์
นี่ดูนะ ใช่ อันนี้ นี่ไปดูนะ
อืมหมุนก็ได้ด้วย
ใช่หมุน
ไม่มีวันล้มเลยนะแบบนี้นะ เออ โอเค
สุดปะทะ
อืม
เอาไปใส่เงิน
สวยนะอันนี้สวยเลยเป็นของเล่นด้วย น่ารักเลยโอเค
ปะขอตังค์หน่อย
เขาตังไปทำอะไรคะลูก
เอาหยอดอันนี้ <laughs> เอาละสิบบาท
ไปกระปุกเหรอ่ะโอเคเอาไปเลย
เอายี่สิบบาทของเหรียญ
อ่ะ อ่ะ โอเคมีแต่เหรียญห้าลูก
โอเค
อ่ะเหรียญเล็กเออเดี๋ยวดีๆ โอเคอ่ะสะสมสะสมเอาไว้
นี่เก็บ
อ่าโอเคค่ะ
เย้ไปแล้ว
โอเค
ยินนะเจ้าเจินยอมมอบตัวซะดีๆถ้าเจ้าไม่ยอมมอบตัวข้าจะฟันเจ้าแล้วนะ
แล้วเจ้าเป็นใครน่ะจะมาฟันข้าน่ะฮะ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกจะมีอาวุธอะไรมา
ดูซะก่อนนี่
อ้าทำไมดาบเจ้าสั้นนิดเดียวข้าไม่กลัวหรอกข้าอยู่ตั้งไกลข้าหนีเจ้ามาตั้งไกลแล้วเจ้าฟันข้าไม่ถึงหรอกข้าไม่กลัวเจ้าหรอกแค่นั้นน่ะ
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
เจ้าจะทำอะไรข้าได้แหมอยู่ตั้งไกลกันเอ้ยอะไรเนี่ยมันยิงอะไรมาด้วย
ได้
โอ้ย โอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ยมันยิงอะไรมาด้วย โอ้ย โอ้ยโดนไปสองนัดเต็มเต็มเออสิบเบงเท่งถึงเลยโอ้ย โอ้ยวาดยังไงก็ได้ออกมาเป็นรูปทั้งนั้นเลย โอ้ยงี้ขี้โกงนี่นา
ใช่ <laughs>
ตรงนี้นา วาดไปวาดมาออกเป็นรูปภาพสวยเลย โอ้โหหนังสืออะไรคะลูกเนี่ยระบายสีวาดรูปเหรอ
ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่แบบธรรมดานะ
หาเป็นหนังสือยังไงหนูจะวาดรูปเหรอเออเป็นอะไรอ่ะมันมีแต่กระดาษเปล่าๆให้เราวาดเหรอ
อืม
เดี๋ยวลองวาดดูซิมีรูปอะไรให้วาดบ้างมันทำยังไง อืม หุย
นี่วาดรูปเก่งไหม
เฮ้ย หนังสือเวทมนต์เหรอลูก
ไม่หนังสือ
อยู่ๆมันก็มีรูปภาพขึ้นมาเลย
ไม่หนังสืออันนี้ก็คือถ้ามันโดนน้ำอ่ะมันก็จะมีสีออกมาหนูเห็นที่เขารีวิวกันนะ
หุย
หนูก็เลยไปเอามาบ้าง
เทพเลยขั้นเทพเลยกลายเป็นวาดรูปสวยเลย หุย มาแล้วรูปภาพมาแล้ว
วันนี้โม
โอ้ยปานิโมก็มาแล้ว
ว้าว
อุ้ย
รู้ไหมว่า
ทำไมวาดเก่งอย่างเงี้ยลูกแค่ถูไปถูมาอย่างเงี้ยเป็นรูปภาพเลยเหรอ
เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิมแต่เราจะได้มาวาดใหม่ได้ไง
โอเค รอลุ้นดูว่าถ้าวาดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปอะไรกันนะ อืม
แปดตัว
โอ้โหของรางวัลเยอะเลยค่ะขอบ้างได้ไหมคะ
ไม่ค่ะของฉัน
นาทีทองนาทีทองค่ะลูกค้าที่อยู่ในร้านเชิญมาเล่นเกมได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมาเร็วจังเลยนะคะขับรถซิ่งมาเลยค่ะโอเคทางร้านมีเกมให้เล่นนะคะ
ใช่ค่ะ เกมอะไรคะ
นี่คือเกมโดราเอมอนรับลูกบอล
ไม่รู้จักค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะหยอดลูกบอลทางรูนี้นะคะแล้วมันไหลลงมาอันนี้เราบังคับมันถ้ารับลูกบอลได้แล้วมันจะไหลมาอยู่ตรงนี้นะคะถ้ารับได้หนึ่งลูกเอาของรางวัลไปเลยหนึ่งชิ้นค่ะรับได้เท่าไหร่เอาไปเลย
Are you ready?
เตรียมรับให้ดีนะคะมีทั้งหมดสิบสองลูกนะคะจะได้กี่ลูกโอเคเริ่มได้หยอดลงไปเลยโอ้ไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โหโอ้โหไหลลงมาไม่หยุดครับโอเคมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้มาอีกมาอีกมาอีกโอเค
เหลือตรงนี้ยังติดอยู่ตรงนี้
หมดแล้วนะคะ
ติดอยู่ตรงนี้ติดอยู่ตรงนี้
โอ้ได้ตั้งหลายลูกนะคะรับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ได้ไปตั้งแปดลูกเลยค่ะโอเครับของรางวัลไปเลยแปดชิ้นค่ะโอ้เป็นพวงกุญแจน่ารักทั้งนั้นเลยครับคราวหน้าไม่ต้องมาบ่อยๆนะคะ
ทำไมคะจะได้อีกนะคะนี่พรุ่งนี้มาทำให้หมดต่อ
พรุ่งนี้ปิดร้านนะคะไม่เปิดแล้วค่ะปิดร้านหนีดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พังร้านเลยค่ะ
โอ้พังร้านเลยเหรอคะโอเคค่ะ ทำอะไรอะน้อง
เล่นไก่โอ๊ก
ไก่โอ๊กโอ้เอ้าเขาเล่นยังไง
ใช่วะ เล่นอย่างนี้
เฮ้ย บีบแล้วมันมีเสียงเหรอ เฮ้ยทำไมมันมีเสียงออกมาได้ยังไงน่ะฮะ
ใช่ ไม่รู้ว่าแต่ว่ามันหันคอผิดด้านอยู่
อ้าวหันคอผิดด้าน
มีเสียงได้ยังไง
เออทำไมถึงบีบบีบเอ้าน้องไปทำคอมันขาดแล้วลูก ตายแล้วไก่ตุย
เราจะ ไม่มีอะไรเลยข้างในเราจะบีบยังไงไม่มีเสียงแล้วอ่ะ
เออไหนดูซิทำไมข้างในมีอะไรไหม
ไม่มีอะไรเลย
เออไม่มีอะไรเลยข้างใน
บีบก็ไม่มีเสียงอะไรเลย
บีบก็ไม่มีเสียงแล้วบีบคอมันได้ไหม
ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ก็ไม่ไหนดูซิบีบคอมันเออก็ไม่มีเสียงเอ้า
ข้างในก็ไม่มีอะไร
พอมันคอหลุดแล้วมันบีบไม่มีเสียงเลย
อืม
เออแปลกจัง เฮ้ย
Oh my god.
อะไรทำอะไรนั้น
ไม่เป่าตรงนี้อ่ะ
เอ้ามีให้เป่าเหรอ
มันเป่าได้หรือจะเป่าทางปาก
เอ้าเฮ้ย
แล้วก็เป่าทางนี้
เป่าปากก็ได้โอ้ย เออแปลกจังตลกเลยนะโอ้ยเป่าที่คอมันอย่างเดียว
ได้ยังไงอ่ะ
เออทำได้ไงมัน เฮ้ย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  เอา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 เป่าทางปากก็ได้นะ
ใช่
เออเพื่อชีวิตเขาใหม่ใส่เข้าไป
ไม่ได้
เอา โอเคบีบดูที่ดีเสียงอีกไหม เออโอเคกลับกลับเหมือนเดิมโอเค